เว็บไซต์ที่สามารถปักหมุดดูและขอความช่วยเหลือที่น้ำท่วมหาดใหญ่ได้ แพลตฟอร์มที่จะช่วยประชาสัมพันธ์และขอความช่วยเหลือจากเหตุการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่ โดยเป็นผลงานจากนิสิตวิทยาการคอมพิวเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อช่วยประชาสัมพันธ์ให้แก่หน่วยงานรัฐบาล ซึ่งถ้าเข้ามาหน้าเว็บไซต์นะคะ เราจะเห็นแดชบอร์ดตัวเลขเคสที่ขอความช่วยเหลือและเคสที่ได้รับความช่วยเหลือแล้ว โดยเราจะสามารถมองเห็นสัญญาณขอความช่วยเหลือแบบละเอียดได้เลยว่าจุดนี้มีความต้องการช่วยเหลือกี่คน ยิ่งมีจำนวนมากหมุดก็จะเป็นสีแดงมากเท่านั้น และเราก็สามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะคะ ว่าแต่ละหมุดมีความต้องการช่วยเหลืออะไรบ้าง ขาดและเหลืออะไร หรือว่ามีเบอร์ติดต่ออะไร ส่วนวิธีขอความช่วยเหลือก็ 5 วิธีง่ายๆเลยค่ะ 1. เข้าสู่ระบบเพื่อยืนยันตัวตน 2. ปักหมุดพร้อมกับระบุตำแหน่งบนแผนที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าถึงได้อย่างแม่นยำ 3. ระบุสิ่งที่ต้องการ เช่นจำนวนคน อาหาร ยา หรือความช่วยเหลือทางการแพทย์ 4. รอรับขอความช่วยเหลือค่ะ และ 5 หลังจากได้รับความช่วยเหลือแล้วให้มาลบหมุดเมื่อเสร็จสิ้นค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเข้าไปอัปเดตสถานการณ์สามารถเข้าไปดูได้ที่ www ไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ